No manches, do they ever quit? ¿Cómo friegan?
ไอ้เหี้ยแต่พอกูเปลี่ยนเป้าเป็นเป้าใหญ่ขึ้นกูรู้สึกว่ายิงง่ายขึ้นเยอะเลยวะ อาจจะเป็นเพราะตำแหน่งกูไม่ค่อยได้วัดกับเขาระยะไกลก็ได้มั้ง
แต่กูแม่งโคตรกากลง หลังจากไม่ได้เล่น
ทำใจ เข้าใจแหละ
อืม
พวกนี้มัน
กากลงแบบเห็นได้ชัดแบบยิงแบบไม่ถึงยี่สิบ ไม่เป็นไรชิวๆกูขำๆอยู่แล้ว
อืม
ตาที่แล้วนี่โง่จริง
ใช่ กูเล่นกับเพื่อนกูยังขำอ่ะ
ไม่รู้จะได้ยังไง
คนห้าคนแม่งกูไม่ได้ยินเสียงตีนด้วยซ้ำแม่งพูดเหี้ยอะไรกันไม่รู้อะ
เออ
แต่สนุกดีสนุกดี
ขำ
เอ
Look at that.
นะ
Hawk out.
One enemy remaining.
Reloading.
Spike down A.
Blinded.
วันแดวันแด
ขวาโอ๊ยอยู่นี่อยู่นี่ขวาขวา
A. That's done. Quick break.
นี่เจอลูกบ้าเข้าไป
งาม <laughs> เปิดมาเรา เอาเถื่อนเลยวะ
Fade's mind games are no match for my secret weapon.
กูแม่งบ้าไปเลยเดินยิง
Ibuprofen.
วิ่งเข้าไปจัด
กูแบบป๊าดไม่กลัวเขา
วิ่งเข้าไปยิง
ไม่กลัวเขาเลยจี
เล่นแบบบ้าแบบเหมือนไอ้เหี้ยเฟดตานั้นเพื่อน
เราเราไม่ได้ตบแรงไอรอนกันนะเพื่อน
เออ
<laughs> ใจเย็นนะใจเย็น
เวลาเล่นเนี่ยห้ามเสียความมั่นใจนะถ้าเสียความมั่นใจนี่ยิงไม่โดนเลยนะ
ใช่ใช่
เหี้ยเนี่ย
No peeking.
เอ้ากูโดนปิงอุ้ย Vandal กูหาย
ที่ผ่านละ
Huh?
กูมี Vandal กูมี Vandal แฟดมันมาให้เลย
Blinded.
เฮ้ยมันเจ็บละ เหี้ย สวย
Omen sixty six What What the fuck is this?
มันได้ Vandal นะอยู่อยู่ ramp
They they got Vandal careful. Can live under you. เออ Cypher
ramp ramp Vandal อะ
ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องกันสักคนเลยวะ
Spike planted.
เฮ้ยทำไมเดินอย่างเงี้ย Cypher
One enemy remaining.
สวยนี่
ไอ้ไซไอ้ไซไอ้ไซ
Last player standing.
What the fuck
ไป
นี่
ไม่มันไม่ควรเป็นอย่างเงี้ยแต่เออไอ้ใช้ได้ก็ช่างมัน
นะก็ช่างมันเพื่อนกูชิวๆอยู่ละ
ไอ้เหี้ยกูเล่น Spectre เมื่อกี้ Omen แม่งยิงเข้าหัวกูก่อนกระสุนดีดขึ้นไปแล้วแม่งมันต้องสเปรย์ยัดเขาละ โคตรเซ็งเลย
We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up.
Can I get you ghost? เอ่อ Ghost Ghost โอ้ โอ้ thank you โอ้มันให้ Vandal กูเฉย
เหรอเอาไปเลยเพื่อน
กูกูขอ Ghost มันให้ Vandal กู Thank you very very much.
มันให้ไม่ต้องกูเลยไอ้เหี้ย what the fuck
รอบหน้ากูด้วยเพื่อน
เชื่ออะไรแล้วเป็น Vandal มึงเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Drop in a smoke. Hawk out. Blinded.
มีคำอีก
Time to hunt. They're concussed.
Spike down A.
เนี่ย
One enemy remaining.
โอ้
ไปไหนนะ
Hawk out.
อยู่อยู่อยู่แลมอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
กูโลว่ะเล่นมุมออนเกอร์ดีกว่า
โมให้ก็ได้
อุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ตกใจ
มันได้ Vandal แล้ว
Found you.
ยีดขี้แม่งเอาชนะว่ะเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเดี๋ยวสโมกให้
Here.
I'm low I'm low.
Thirty seconds left.
มา
เอาชนะเลยสิไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูแถบหัวเล็งตัวเลยไอ้สัตว์ What the fuck?
They lost again.
กูจะเล่นไม่ได้เป็น
Thank you.
Thank you นะ
ลองใช้เป้าใหญ่ดูไหมเพื่อน
ไม่ให้มันเนี่ยมันไม่มีเลสใช่ไหมเดี๋ยวกูแม่งสโมกลึกๆไอ้สัตว์ไม่ต้องให้เล่นไอ้เหี้ยมันมีเล่นง่ายกว่านี้อยู่มันไม่มีเลส
เออ ไม่มีใครเล่นเลยสักคน
They can't get an inch.
ด่านนี้เลสดึกเลสก็อตอะนี่มันก็ nerf ไปแล้ว
Drop in a smoke.
อุ้ยปิงปิงปิงหายแล้วอุ้ย
ระวังนะเพื่อนห้องน้ำแตกแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
No peeking.
Can Can I heal you?
Hawk out. Blinded. Heal up, squad.
ห้องน้ำห้าตัวเลยเหรอ
Hawk out.
ไม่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 
บีตัวนึง
Blinded.
One one bath one bath.
One enemy remaining.
บีบีตัวนึง
Spike carrier killed.
อะไรวะกูงงไปหมดละมันเล่นอะไรวะ
ใช่ไหม
Right then.
กูไม่เจอใครเลยเฮีย
They're in the shite.
มันมันมั่วมากเลยมันเดินวิ่งตรงฐานเลยเว้ย
อืม
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ดีแล้วเพื่อน
เออดีละ
ชนะก็พอละใครจะโง่ยังมัน ชิวๆอ่ะกูอ่ะตอนนี้กูชิวๆแล้ว
เอาสนุกก็พอเพื่อนไม่เป็นไรไล่ไล่ฆ่า
All right, muckers.
ไล่ฆ่ามัน
Off we go.
แต่อย่าบ้าเกิน
เราเราจะเอาเราพื้นที่
No peeking. My territory, my rules.
Away.
Sleep tight.
My ult's ready.
I have them now.
กูตายแล้วเพื่อน
Enemy spotted A.
มันแล้วมันแล้วมันแล้ว
Last player standing.
ฮะ
แม่งได้จริงว่ะสวยแปดสิบแปดสิบโอเมนเอ็กดีโอเมนเอ็กดีโอเมน
Spike planted. One enemy remaining.
What the hell
What the fuck
กูดูมันมาก
เหี้ยอะไรวะ
Clutch.
ไอ้เหี้ยเหมือนคลิปเฟกจีนอะที่แบบ
You forget, I always play high stake.
teleport ขึ้น มาแล้วตายโง่อะ
ใช่ใช่ เถื่อนโคตรเลยนะคลิป เฟกจีนเนี่ยกูพูดเลย
My ult is ready. Sir, you wee punk, how'd you pull that
ใช่
โคตรเถื่อนอะ
off? Up.
เมื่อกี้เหมือนเลยเหมือนเลยเชี่ยอะไรวะแล้วใครเลือกโอเมนมาด่านนี้วะไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็โอเคอยู่แล้วแต่แม่ง
จริงๆโคฟมันก็ไม่ควรด่านนี้หรอกเพื่อน
เออมั่วกันหมด <laughs> ช่างมันใครเอ็มดีกว่าชนะ
เออ
คตินี้ใช้ได้เสมอ
อย่าให้มันเล่นไหน
Spike down A.
ไป กูบ้าเพื่อน
ใจเย็นนะเพื่อน
One enemy remaining.
ไปไหนไม่รู้ละมึงอันติเหรอ
ไม่ไม่เล่นอ๋อมันติดเพื่ออะไรวะ
จะไปฆ่ามันเหรอ
กูไม่ยอมตายหรอกไอ้โง่
เสื่อนไปไหมเพื่อน
โคตรเบื่อกลัว
Win. Show me where to go.
กลัวแล้วเราต้องรีบแบบโนบีมันไม่มีเลสเนี่ยกับนีออนเนี่ยไม่ต้องให้มันได้พื้นที่เลยเว้ยเล่นลึกๆเลยเนี่ยเหี้ยสโมกสองที่นี้ชิลเลย
อ๋อ โอพี
ไม่ต้องให้มันได้ห้องน้ำตรงนี้
โอ พี เจ็ด
มันเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่จะได้เอารอ
Get out of my way!
I have B I have B
อุ้ยทำไมอ๋อมึงอยู่ลึกนี่หว่า
Hawk out! Blinded. Seek them out. Found one.
เหี้ย
Have one of these.
โอกาส
Hawk out. Refreshing.
Spike down B.
กูไปเลย
Spike spotted. Time to
ที่มันวิ่งกัน
ขวาแล้วอ่ะ เฮ้ย ขวา
One enemy remaining.
Back like I never left.
มึงเอางั้น เลยเหรอเพื่อน <laughs> Yo that's too crazy bro Oh my god
Whoa.
<laughs>
ไอ้เหี้ย
Don't be spending too many brain cells figuring them out.
กูวิ่งไล่ ฆ่าอีกเลย
Overthinking is just as bad as underthinking.
ไอ้เหี้ย เจ็ดศูนย์ไอ้สัตว์ พ่อมึงเด้อโคตรยับ แต่ยับไปเหอะทีมมึงคอมเหี้ยอะไรเนี่ย
กูว่าทีมกูก็ก็หนักอะนะ ไม่มีใครเล่นเลสเลยฐานเลสก็อตอะ
เออ กู กูว่าอาจจะไม่มี ใครเล่นเลสเป็นสักคนแม่งก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
Don't give them ground. Drop in a smoke. Ended.
สวย อุ้ยกูตาย สวยเพื่อนกูสโมกให้ไม่ให้มันเข้ามา
Buried. Drop in a smoke. Time to hunt.
ไม่ได้เล่นเนี่ยกูพูดเลยมึงไม่ได้เดินออกจากฐานมึงด้วยซ้ำอ่ะ
They're concussed.
เหี้ยอยู่แค่หน้านั่นแหละไอ้สัส
เชื่ออะไรเนี่ย
Hawk out.
เฮ้ยมันเดินเข้ามาแล้วซ้ายตัวหนึ่งอุ้ยตรงนี้เดดล็อกอยู่ซ้ายมึงเดี๋ยวกูสโมกให้เดี๋ยวกูสโมกให้
Blinded.
สวย
One enemy remaining.
Reloading. Reloading.
Healing over here.
กูจะอ้วก
อ๋อหายไปไหนละ
ไอ้เจ็ดกูมึงก็ซื้อเถอะไอ้เหี้ยตังค์มึงอะน่าจะ
ตาย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นจริงเว้ย
Weak. If they mess with one of us, they mess with all of us.
กูว่าเลน่ามันที่มันเล่นแบบแผนเดิมมาตลอด กูไม่ต้องเล็งละ กูยิงรอละ
ไม่ไม่แล้วคือแบบไอ้เหี้ยสโมกเทียบกับสโมกด่านสปิดไอ้สัตว์สโมกให้เขาได้พื้นที่เล่นไอ้เหี้ย
<laughs>
โคตรโง่
ดีแล้วดีแล้ว ความจริงมันควรจะสมอกตรงนี้นะเว้ย
Here.
มันโดนเราอย่างนี้บ่อยแล้ว ไม่ก็รัดเข้ามาเลย
อืม
Face your fear!
อุ้ยเดี๋ยวกูสโมกให้
เฮ้ยปลาตายอ่ะถู
Spike down B.
อืม
One enemy remaining.
ห่วย timing กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Healing over here.
เกือบแล้วเกือบแล้ว
You beaut. Pick what
What the fuck
timing
I like to see.
We just
All right, lucky socks.
destroy them bro.
Don't fail me now.
What the hell เพื่อน bot frag เราสกอร์แม่งแบบโหดกว่า top frag เขาด้วยซ้ำอ่ะ มันยับไปนะเนี่ย
สัตว์
แล้วรู้มึงไหมแม่งเพิ่งผ่านไปแค่สิบนาทีเองเนี่ย
เออดีแล้วเพื่อนให้มันชนะไวๆจากตาที่แล้วที่เจอเหี้ยอะไรไม่รู้จะได้แบบ feel กลับมาไว
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกู
I got yous, okay?
นี่นะมึงเดี๋ยวกูโยนโยน smoke แล้วโยนก้อนเนื้อนี่ไปให้
Hawk out! Drop in a smoke. Have one of these. Drop.
ฮะ
Reloading.
พลิกงี้เลยเหรอเพื่อน
Reload. Here. Take it out.
นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึง
One enemy remaining.
That's three. Hawk out.
อยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงตาย
Blinded.
What the fuck?
เพื่อน What the fuck
Another fight?
มันยิงกูไม่ตาย
Clean slate. Let's leave whatever happened in the past.
กูว่าแม่งใจเสียหมดแล้วเพื่อนแล้วแม่งไม่เข้า site อื่นเลยนะไอ้สัตว์ควย
เราเราแบบกูเล่นแบบ no brain มากเลยนะเว้ยคือแบบวิ่งเข้าไปยิงวิ่งเข้าไปยิงเล็งหัวเล็งหัว
โนเบนเพื่อนไอ้สัตว์วิ่งอย่างเดียว
แล้วมันไม่ใช้ skill ช่วยเพื่อนเลยนะไม่บายไม่ไอ้เหี้ยอะไรเลย เดินมายิงโง่ๆเลยกูแบบฮะอะไรเนี่ย rank อะไรเนี่ย
Hawk out! Blinded.
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ากูเผลอกระโดดไอ้สัตว์
อุ้ย โอ้ they got us now.
Found you. Reyna killed. Cage triggered.
What the fuck มึงดูจับที่บาย Cypher
Last player standing.
มึงดูที่บาย Cypher
มาโลมีบอทด้วยเหรอวะ
กูไม่รู้อ่ะโคตรเหมือน bot เลยพรุ่งนี้เล่นนะมึงดู
Spike planted.
movement Cypher อะ
เจ๊เจ๊
ไอ้แต่ Cypher มันเอ้า
เจ๊เจ๊เจ๊
เอ้า
จะเอาอะเอาอะ
โอ้ยเวน
กูเห็นตัวเดียวนะที่ยิงกูได้คือไอ้เฮเลน่า
ประมาท
Last round in the
เมื่อกี้
ไปหน่อยวะ
half.
ไอ้สัตว์
This is it. Get those guns.
Could I have a drop?
มัน
เอา
มันยังเป็นคนอยู่เพื่อน มันยังยิงเราได้อยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยไข่แตกแล้วอ่ะเพื่อน
<laughs> กูโดนโอเมนยิงเข้าหัวตายเลย
I need this.
เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาปืนนี้ละกูแม่ง
My thanks.
แต่กูแต่กูไม่อยู่ด้านหน้าแล้วนะ
เข้าไป ทะลุ เออไม่ไม่เรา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 เล่นห้องน้ำมากอ๋อมึงอยู่บีนี่หว่า
รู้ไหมทำไม มันมี anti Deadlock ด้วยเพื่อน
อุ้ยคมชิด
Seek them out.
Found one.
โอ๊ย มาแล้วว่ะ
มี
มันมาแล้วเพื่อน
อะไรของ
My territory, my rules. Block the sight.
ลัตตี้อ่ะโอ้โหตัวให้หน่อย
Let's go let's go
เอ้าสองสองได้ไงวะ
กูกูเข้าไปจะแฟงหลังไอ้เหี้ยแต่โอเมนทีมมันแม่งรู้ดี
คือนึกว่าทีม
Tagged.
ไม่ไม่หมายถึง
They found my wire.
คุณนึกว่าทีมเราแม่งสองห้าเฮ้ย
Spike planted.
คล้ายๆกับอืม
ไม่ไม่ไม่เหลือไว้กู้วะทำไมปล่อยไว้ทิ้งขว้างเกิน ไซเฟอร์ก็โล
ไม่แล้วคือสโมกก็มีนะฝั่งตรงข้ามแม่งโดเบนจัดมึงดูดิ
Last player standing.
เดี๋ยวก็พีกมาเชื่อกู ไหนเห็นไหมโอเคฝั่งเราเอมกาก
เกมกากแต่นั่นไงเพื่อน
Switching sides.
แต่เล่นฉลาดไงพวกเรา
These parasites aren't going to take one step
แต่
ไอ้เหี้ย
past this place.
ต้องให้มันไม่ให้เดินไม่ได้เดินนี่อืม
Could I have a drop?
เอาจริงก็ประมาณไม่ได้ละมันมันก็ยังเป็นคนอยู่เว้ย
จริงมันคมนะเว้ยกูได้มาโดนมันมาเต็ม
ที่ที่เรายิงได้เพราะเราฉลาดกว่าแล้วเราคมกว่าเฉยเรน่าน่าจะหัวเสียโดนโดนกู one tap เริ่มมาก็โดน one tap เลย
พวกมันงั้นเราจะหัวเสียเข้าไม่ได้เจอสโมกกูไอ้สัสติดหงิกแงกอยู่ที่นั่นเนี่ยมึงอะแล้วแม่งไม่ไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นเลยไอ้เหี้ย
Enemy spotted B. Hawk out.
ลงไป
โอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย กูสโมกให้กัน
Dropping smokes.
ปล่อยฮุก้าไปปล่อยฮุก้าไปเราเราเข้าไม่ได้ละมันมีเรน่าเขาไม่มีแฟลชด้วย
เข้าไหม ได้ได้ได้
แล้วเจ็ตไปทำอะไรตรงนั้นวะวันฮุก้าวันฮุก้า
Wingman's down. Reloading.
No bother. Enemy spotted B.
One enemy remaining.
One dead.
เหี้ยอะไรวะ
I got the spike.
แฟงแฟงเฮ้ยเอลโบเอลโบ
จะไม่รีบไปนะเพื่อน
มีมี
Spike planted.
มีมีสโมกมีสโมก
No peeking.
Last player standing.
สวย
เกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เกมเกือบพลิกไอ้เหี้ย
อืม
อะไร แต่ทีมมันไม่ใส่หูฟังเล่นอ่ะกูเดินเข้าไปหลังแบบโง่ๆเลยเมื่อกี้
Sorry. Inside joke.
ไอ้เฮเลน่าเจอกูเอาคืนไปมันโคตรพ่อโคตรแม่ง
เลน่าตีตาม รังแกกูเพื่อน สกอร์มันน่าสงสารออก
แต่เลน่าแม่งเกิดเป็นคนเดียวที่ยิงกูได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งให้อย่างคมอ่ะ
เอา aim no no blame only aim
Hawk out.
เยสเยส
Blinded.
สโมกนี้น่าเบื่อแล้วเว้ย เออเฮ้ย เนี่ยสงครามเหรอวะ
เดดล็อกแล้วนะเดดล็อกแหละ
ทำไมมันยิงกันนานวะ ลาดอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Here.
โอ้
One enemy remaining.
Spike planted.
Flawless.
ไป
<laughs> เชี่ยแม่งเดินไปยิงอย่างนี้
Send a message. Oh well.
ไอ้เหี้ยดิฟเกิน
Match point.
Let's end this. Spike's here.
ไหน กูไม่อ่ะ โอเคว่าสั้นเดี๋ยว มันชักปืนมาทำไงเพื่อน
And the spike's still on base.
เก็บ
Yo, Gecko, can can you get fight?
ไว้รอนะเว้ย
You have wingman.
Oh, okay, okay, okay.
ไปวางไว้เราเอาชัวร์ชนะเว้ย
Wait, wait, wait. Someone need to go.
Échale ganas.
Only one, only one. To check.
Right here.
Yo, what the fuck?
Hawk out. Blinded.
Spike down B.
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมเราแล้ววะ
Hawk out.
ไม่ตีเหลี่ยม
Blinded.
เพื่อน
มีดเหี้ยอะไรล่ะ
เหลี่ยม
กู
ไม่ต้องเหลี่ยมเออ
แล้วก็ไอ้คน ที่
Heal up, squad.
แปดร้อยแปดร้อยแปด เออมึงมีฮิวเหรอ
ใช่
หายแบทมาแบทกูก็อาจจะนั่นกูลืมไปว่ามึงเล่นสกายนี่หว่า
ขนาดเหลี่ยมยังยังฆ่าไม่ได้โอ้เลน่า
Enough.
สโมกให้
One enemy remaining.
That's three.
Oh,
จีจี
nice.
เว้ยเว้ยเว้ย
Attackers win.
No drama.
ไอ้เหี้ยเหลี่ยม
Anyone up for a cuppa at Cypher's place?
เหลี่ยมใส่ฝั่งกูไอ้สัส
Wherever that is.
ยับ ทีมหนี
เหลี่ยมแต่แพ้พวกกูอยู่ดี คือเหี้ยอะไรครับ
ยิงยังยิงกูไม่ตายเลยเออ
เออ เลน่าแม่งแม่งเหลี่ยมไอสัตว์กูถือมีดไปแม่งถือบูลด็อกไล่ยิงกู
อืม
ไอ้เหี้ยตานี้บวกสามสาม
กู
มึงบอกอะไรวะสามสอง
แต่กูยิงน้อยเนี่ยยังบวกสามสองอีกตาอีกตาอุ้ย
เอาได้ ฮะโอเมน Diamond สอง
โคตรกากกูพูดเลย
กากสัตว์เลยเว้ยมันมีตาหนึ่งที่กูถือ shorty ไปยิงมันอะตอนนั้นกูกำลังควักปืนเลย ไอ้เหี้ย
อืม
กูกูเล่น Skye ไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อนเลยทีมมันแม่งแบบ Reyna Diamond สองฮะ
โคตรกากไอ้เหี้ย กูนึกว่าเล่นกับควาย ดีแล้วอยู่ฝั่งนะพวกมึง
ใช่ไหม
ไม่ไป
<laughs>
กูไอ้สัส
แต่ Gekko เราก็แอบควายอยู่นะ
ควายไอ้เหี้ยกูพูดเลย
เฮ้ย